สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับรายการนัก
กับรายการ
นักเต้น reaction
เต้น Reaction สวัสดีครับ Kru Boss ครับ
สวัสดีครับเจนครับผม
สวัสดีค่ะเอิร์ธค่ะ
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
ค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคลิปเราจะมีคอมเมนต์หนึ่งปักหมุดไว้นะคะ ใครอยากแนะนำให้พวกเรา reaction วงไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ
Yeah.
ที่สำคัญ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และกด subscribe ที่ช่อง
และกดติดตาม
ครูบอส
ไม่
แล้วก็พูดตามด้วย
ผิดคอนเซปต์ ไม่ใช่ อย่าลืม subscribe เอ้ย สับไข่เอ้ย subscribe
ไม่เล่นแล้วไปกลับบ้านแล้ว แม
อย่าลืม
่
subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
Yeah.
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราใช่ไหมคะ
เออ ถูกต้องครับเออ
ได้
วันนี้ค่ะทุกคนเราจะมาดู
ดู
เราจะมาดูใครกันค่ะ
อย่าเล่นมุกว่าใครนะคะ อ๋อ ใคร เอ็กโซ
อุตส่าห์จะเล่นเองไม่ได้ เราจะมาดูใคร
ใครกัน
K A I จงอินค่ะเขาชื่อ
โอ้
จงอิน
ภาษา ภาษาเกาหลีจงอินชื่อเขาออกโซโล่มาใหม่ค่ะโหชื่อเพลงว่า Peaches นี่
Yeah.
พีเชส
Peaches แปลว่าอะไรอ่ะ
ลูก
พีช
Peach ค่ะ
พีช
สันติอ๋อพี
ลูก ลูกพีช
สันติ
อันนั้นก็ได้นะแต่ไม่รู้เขียนอย่างนี้หรือเปล่า
ทำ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 ตะดำไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แน่ใจ
เหรอ
เอออย่าถามเรื่องอังกฤษเลย
อ่า
เออ
นั่นแหละค่ะลูกพีชนั่นแหละ
บีบวก
feel แบบลูกพีช
อืม
Yeah.
ใช่ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูสตูดิโอชู สตูดิโอชูมค่ะ
เย้
ก็อยาก
ซึ่งเสี่ยงนิดนึง
เออเราก็เสี่ยงเสี่ยงที่ว่าจะโดนลิขสิทธิ์
เสียงปลิว
ใช่
ของสตูนี่แหละ
แรงมาก
ไม่ ไม่ใช่แค่ลิขสิทธิ์แบบปกติก็โดนลิขสิทธิ์แต่ว่าเราจะโดนบล็อกไปเลย
บล็อกเลยแบบดู
ใช่
ไม่ใช่อะไรหรอกบล็อกแบบดูไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
แต่ว่ามันสวยอะก็อยากดูอะแต่ว่ามันชอบบล็อกเราอะทุกคน
เออ
ไม่เป็นไร วันนี้เราจะเสี่ยงค่ะ
อืม
ทุกคนก็รอดูแล้วกันว่าจะได้ดูไหม
ถ้าไม่ดูก็ไปดู
จริง
ใน YouTube
ถ้าไม่ดูก็ไปดูในในเฟซกันนะครับ
ค่ะ
Yeah.
ใช
มา
่
เริ่ม ไป
สวยอ่ะ อุ้ย
เป็น pattern เริ่ม
โอ้ คอนเซ็ปต์ญี่ปุ่นเลยเหรอ
feel แบบ
เมื่อกี้เกือบจะหยุดแล้วลืม อุ้ย
สวยจริงๆอ่ะ โคตรสวยอ่ะ
เพลงมันแบบละมุนอะ
ภาพ โอ้
โอ้
แบดไก่ว้า
โอ้
ว
ไข่ก็คือไข่
เออเหมือนชุดแบบสมัยก่อนอะเนาะดูรองเท้าดิ
ใช่ใช่ feel เหมือนนั้นเลยอะ
เกาหลีเกาหลีอ่ะเออ
ฮันบกเหรอ
เออใช่ไหมแต่เหมือนมันไม่ใช่อย่างนี้ปะ
โอ้ได้เลย
มันเป็นแบบเอามาประยุกต์อะ
โอ้
สวยมาก
โอ
โอ้
้
ว้าว
ดูใครทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอะ
อุ้ยดีเกินอ่ะจริงวะ
โอ้
แค่ชุดก็เก๋แล้วอ่ะ
ใช่
เนาะแล้วความผมยาวอะ
เพลงโคตรละมุนเลยอะชอบว่ะ
ใช่เพลงดีมาก
อ่ะเพลงโปรดแล้วหนึ่ง
โอ้โห
โอ้
โอ้
beat beat แบบ
โอ้โห
พี่เหมือนอุ้มลูกพีชไหม
เออ ดู feeling เขายิ้มเขาแบบว่าเขามีเสน่ห์อะ
Yeah.
โอ้
โอ้ยอยากเป็น DANCER
ใช่ไหมสักครั้งในชีวิต
ใช่
โอ้
โอ้
โอ้โห
วู้
โอ้
dynamic นี่ดีจัด
อืม
ใช่ชัด
โอ
โอ
โอ้
โอ้
step ขา
้
ชัดมาก
มีเบ้ากลุด
เอ้ย
โอ้โห
โอ้ โอ้โห
Yeah.
เข้ากันมาก
หืม groove เขาดีแบบ
โอ
โอ้้ โอ้โห
โอ้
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 วิดีอ่ะ
Yeah.
อุ้ย
โอ้
ตาแข็งจันน่ะ
ดีอ่ะ
ไง
Yeah.
feel เหมือนแบบชายหนุ่มเมื่อก่อนมาหลงรักหญิงสาวอย่างเงี้ย
โว
โอ้
เหมือนถอยแบบอะไรสักอย่าง
้
เก็บทุก beat เลยวะ
โอ้ยแกมันละมุนแต่ท่ามันไม่ละมุนเลยอ่ะท่ามันเดือดอ่ะ
จริง
โอเคอ่ะฟังออกคำเดียว
มีอีกคำหนึ่ง
โอ้เอาละ
เก็บลูกจี๊บ
เก็บลูกพีช
โอ้ คิดได้ไงวะคิดได้ไง
Yeah.
เก็บมาให้คุณงี้เปล่า
เออ ชัดมากเขาแบบ
โอ้โหเขาเก็บบิดอ่ะ
กาย
โอ้
โอ้
อย่ามองอย่างนั้นได้ไหม
มือหงิกแล้วแหละ แต่เต้นโหดมากเลย อู้ อู้
โอ
เห้มือนเป็น ตัวอักษรแต่ไม่น่าใช่
อักษรเหรอไม่หรอก
อะไรนะ
เอ้ยไม่ไม่ใช่
โอ
แต่ถ้า
ไม่ใช่
ไอ
เก๋อ่ะ อุ้ยนี่ไง คนคิดท่า แอนโทนีลีไบเล่ซอกลีบาดา
เบลเล่ซอง
บาดาลี
โอ้โห
ไบเล่ซอก เอฟ ซี
สามคน
ปังมากเลย อ่ะ
I love ไปเล่
เออจบแล้วเนาะ
โอ้โหบ้าไปแล้ว
รีบาดา
ดีอ่ะ
โคเรโอโหดมาก
ใช่
โหดมาก
ใช่
เก็บมันทุกบีด
เก็บทุก beat
เอ อ
ชอบตอนนั้นมากเลยตอนที่ตรงกลางที่แบบเก็บรัวๆความแบบ
อ่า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 อันนั้นเราว่าไบเล่ปะ
อ่ะติ๊กติ๊กติ๊ก
เออไม่แน่
ไบเล่จะแบบออกแนวแบบ
ไม่รู้อุ้ยใบแรกเคยเห็นลงท่าเนี่ย
ชอบชอบที่ DANCER ลงไปข้างล่าง
ไอ้ท่าชิวๆเนี่ย
อ่ากุบอ่า
แล้วค่อยๆเราเก็บอันเนี้ย
เออ
น่าจะ
กูชอบอะไรอ่ะชอบท่าเนี่ย
เก็บลูกพีชเหมือนเก็บมาจากต้นปะ
เออ
เออ คิดได้ไงอ่ะ
เก็บมาใส่ตะกร้า
แล้ว
แล้วเก็บได้ feel มากนะ
เขาเขาเขาเก็บแล้วเป็นท่าเต้นที่แบบว่าเฮ้ย
แล้วเขาทำได้แบบ
อืม
แบบแบบรู้อะว่าเก็บ
smooth อ่ะเออ
bad
อะไร
bad guy เอ้ยอันนี้เอ๊ะวะเอ้ยจำได้เยอะเลยอ่ะ
guy โอเค
<laughs> ออกคำเดียว โอเค
เออ อ่ะอยากอยากดูละ
อย่า
อยากดูอันนี้อันนี้เดี๋ยว
จบ
ใจวาย
recap เราเราไม่มี practice ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หนู หนูเปลี่ยนใจเมื่อกี้เลย หนูว่าดู recap อันนี้เลยดีไหม
โอเคได้
ใช่ไหมมันดูแบบ
ได้
เราอยากดูอีก
มันดูอืมอยากดูอีกใช่
ก็คือถ้าปิวก็คือปิวสองอันเลยอย่าง
เฮ้ย
ไม
เอาง่ายๆ
งี้
่
วัดใจกันว่าได้ดูหรือไม่ได้ดู
ใช่
ก็คือคน
บล็อกหรือไม่บล็อก
ได้ดู
เขาก็คงไม่เห็นคลิปเรา
ได้ดู
ถ้าบล็อกก็ไปเจอกันใน
Facebook
Facebook ครับอ่าถ้า Facebook ในหน้าเสร็จก็ไม่รู้อะไรครับ
ไม่รู้แล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยในช่วง Recap
Recap
เย้